นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆในการเดินนโยบายผิดนะครับของอังกฤษจนเป็นที่มาของบอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีต้องประกาศลาออกอย่างเป็นทางการนะครับน่าจับตามองนะครับตอนนี้อังกฤษซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญนะครับที่สนับสนุนให้มีการทำสงครามในยูเครนตอนนี้นายกอยู่ไม่รอดต้องรักษาการไปจนถึงเดือนตุลาคมต้องมาดูว่าสหรัฐอเมริกา นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนคะแนนนิยมกำลังตกลงอย่างต่อเนื่องนะครับว่าจะอยู่รอดและจะลาออกเหมือนกับอังกฤษหรือไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็มานอกสตูดิโอมาถ่ายนอกสถานที่ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับดวงเมืองเข้ามาสิ่งที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงตอนนี้หลายประเทศ นะครับผู้นำของประเทศลาออก เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับบอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคของรัฐบาลรอเก็บของกลับบ้าน หลังการเลือกนายกรัฐมนตรีของอังกฤษคนใหม่ <coughs> บอริสจอนสันยินยอมลาออกจากตำแหน่ง หัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟนะครับซึ่งเป็นพรรครัฐบาลอังกฤษอยู่ในเวลานี้หลังจากที่รัฐมนตรีและพวกสสแห่กันลาออกและเลิกหนุนหลังเขาเป็นแถวนะครับระบุทนไม่ไหวกับการฉาวโฉ่ เรื่องในพรรคเรื่องแล้วเรื่องเล่านะครับสำนักข่าว BBC รายงานว่าพรรค คอนเซอร์เวทีฟนะครับจะจัดทำการแข่งขันเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนต่อไปในฤดูร้อนนี้คาดว่าจะได้ตัวหัวหน้าพรรคคนใหม่ซึ่งจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษด้วยก่อนที่จะถึงเวลาของการประชุมใหญ่ประจำปีของพรรคในเดือนตุลาคม ในระหว่างนี้บอริสจอนสันจะอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับกระทั่งไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้บอริสจอนสันประกาศว่าจะยังคงยืนหยัดนั่งเก้าอี้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะมีรัฐมนตรีและระดับอาวุโส ระดับรองทยอยลาออกจากรัฐบาลรวมทั้งสสของพรรคจำนวนมากก็ไม่สนับสนุนเขาแต่มาถึงตอนนี้เขาก็ตัดสินใจยอมลงจากตำแหน่ง นะครับมีรายงานว่าเขาถูกรบเร้าให้ จากไปนะครับเสียจากพวกสมาชิกอาวุโสของคณะรัฐมนตรีที่เหลืออยู่ของเขารวมทั้งรัฐมนตรีคลัง นะครับผู้เพิ่งได้รับตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งนี้ใหม่ๆหมาดๆจดหมายลาออกของเขานะครับ ซาฮาวีผู้รับตำแหน่งรัฐมนตรีคลังมาได้ไม่ทัน48ไม่ครบ48ตำแหน่ง กล่าวว่าเขาได้บอกกล่าวอย่างชัดเจนไปถึงนายกรัฐมนตรีว่า นายกรัฐมนตรีควรจากไปด้วยศักดิ์ศรี นะครับคาดหมายกันว่าบอริสจอนสันจะออกถ้อยแถลงลาออกจากหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟนะครับ บริเวณด้านนอกทำเนียบนายกรัฐมนตรีบ้านเลขที่ 10 ถนนดาวนิงในกรุงลอนดอน นะครับนั่นก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดการเคลื่อนตัวของดวงเมืองดาวมฤตยูเคลื่อนตัวในขณะที่รัสเซียก็เจอขุมทรัพย์พลังงานนะครับยักษ์ในทะเลเพโซราคาดมีน้ำมันถึง82ล้านตัน ลอสเนสบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียแถลงว่าได้ค้นพบแหล่งพลังงานขนาดใหญ่นะในทะเลเพโซรานะครับและคาดว่าจะมีน้ำมันอยู่ราวๆ82ล้านตัน แหล่งน้ำมันที่ถูกค้นพบครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการขุดสำรวจในพื้นที่เมดินสโกนะครับระหว่างการทดสอบได้กระแสน้ำมันไหลออกมาอย่างอิสระ ด้วยอัตราการไหลสูงสุด 222 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับบริษัทแถลงพร้อมระบุว่าน้ำมันดังกล่าวเป็นน้ำมันเบานะครับ กำมะถันต่ำและมีความหนืดต่ำด้วยนะครับซึ่งก็เป็น โอกาสทองของรัสเซียในขณะที่หมดความอดทนนะผลโพลของชาวเยอรมนีเกือบครึ่งหนึ่งแนะให้ยูเครนสละดินแดนแลกสันติภาพกับรัสเซีย ชาวเยอรมนีเกือบครึ่งหนึ่งเชื่อว่ายูเครนยอมเสียสละ ดินแดนในภาคตะวันออกของประเทศเพื่อบรรลุข้อตกลงสันติภาพกับรัสเซียจากผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนรอบล่าสุดที่จัดทำโดยสถานีโทรทัศน์ RTL นะครับซึ่งตอนนี้ เยอรมันกำลังได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าทางรัสเซียนะครับประกาศหยุดส่งนะครับพลังงานไปให้ฝั่งเยอรมนี ในขณะที่ช็อกกันตาตั้งเลยทีเดียวฮะผู้โดยสาร หน้าแปลกตัวเหลืองอลามเกาะรถไปด้วย นะครับปรากฏว่าชาวเน็ตคนหนึ่งจากมณฑลหูหนานประเทศจีนอัพคลิปวิดีโอล่าสุดนะฮะเป็นคลิปวิดีโอสุดช็อกยาวประมาณ6วินาทีเห็นภาพงูเหลือมสีเหลืองขนาดใหญ่ กำลังเลื้อยเกาะอยู่บริเวณท้ายรถเก๋งคันหนึ่งซึ่งกำลังแล่นอยู่บนทางหลวงเบื้องต้นยังไม่ทราบที่มาที่ไปของงูตัวนี้ แต่ที่แน่ๆมันทำเอาผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ถึงกับตกตะลึงกับภาพที่พบเห็นเลยทีเดียวนะครับ เมดเวเดฟนะครับขู่เจอนะครับสงครามนิวเคลียร์ หากรัสเซียถูกศาล ICC นะครับลงโทษฐานบุกยูเครน อดีตประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับออกมาเอ่ยถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์นะครับเกิดขึ้นหากรัสเซียถูกศาลระหว่างประเทศหรือ ICC นะครับพิพากษาลงโทษฐานก่ออาชญากรรมในยูเครน นะครับเขาบอกว่าความคิดที่จะลงโทษประเทศที่มีคลังแสงนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นเรื่องที่ไร้สาระในตัวเองอยู่แล้วนะครับเขาซึ่งเป็นพันธมิตรคนสนิทของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินฮะกล่าวผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับและมันอาจจะเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอด ของมนุษยชาติด้วย นะครับ แมดเวเดฟนะครับเคยสลับเก้าอี้ประธานาธิบดีแทนวลาดาเมียร์ปูตินเมื่อปี 2008 ถึงปี 2012 และปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภา ความมั่นคงแห่งรัสเซีย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งสื่อก็มีการแฉว่า ลีออน มัสนะครับกักผู้บริหารสาวสวยจนได้ลูกแฝดนะครับรวมมีทายาทแล้วทั้งหมด 9 คน เว็บไซต์ข่าว Business Insider นะครับรายงานว่าลีออน มัสมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกผู้ก่อตั้งเทสลาและ SpaceX เพิ่งจะได้ทายาทฝาแฝดอีกคู่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วโดยเป็นลูกที่เกิดจากผู้บริหารสาวสวยในเครือของบริษัทเขาเองนะครับเป็นเรื่องสุดเศร้าอีกเรื่องหนึ่งฮะสาวอังกฤษกำลังเดินทาง ได้เป็นกัปตันหมาดๆแต่ถูกยุงกัดหน้าผากปรากฏว่าเสียชีวิต หญิงสาวชาวอังกฤษรายหนึ่งที่กำลังเป็นนักบินพาณิชย์ฝึกหัดเสียชีวิตหลังจากเธอถูกยุงตัวหนึ่งกัดหน้าผากในเบลเยียม นะครับโอเรียนา เปเปอร์นะครับถูกยุงกัดเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2021 ขณะที่อยู่ที่เมืองเอฟเบิร์ตของเบลเยียมและเกิดอาการติดเชื้อเข้าเส้นเลือดในสมองตามรายงานข่าวของ BBC นะครับจากการสืบสวนของศาลเธอวัย 21 ปีซึ่งถูกส่งเข้ายังห้องฉุกเฉินถูกยุงกัดใกล้ตาขวามีอาการบวมและติดเชื้อ เธอได้รับยาปฏิชีวนะและถูกส่งกลับบ้านแต่2วันมาต่อมาแฟนของเธอพาเธอส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง หลังจากเธอหมดสตินะครับต่อมาก็เสียชีวิตนะครับในขณะที่หนุ่มชาวบราซิลมีการฟ้อง Facebook นะครับปรากฏว่าชนะด้วยนะครับหลังจากถูกปิดเพจเพราะหน้าเหมือน คีอานูรีฟนะครับ ศาลบราซิลพิพากษาให้ชายหนุ่มซึ่งมีใบหน้าละม้ายคล้ายคลึงคีอานูรีฟนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดัง นะครับฝ่ายชนะในคดียื่นฟ้องต่อ Facebook หลังเขาร้องเรียนว่าถูกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียปิดเพจอย่างไม่เป็นธรรม มาโกสจีฟนะครับเล่าว่าเขาเพิ่งรู้ตัวว่าหน้าเหมือนดาราดังตอนเมื่ออายุ 17 ปี แต่ไม่เคยคิดจะใช้มันเป็นช่องทางหารายได้จนกระทั่งวันหนึ่งเขาถูกเลิกจ้างจากงานบนเรือบรรทุกน้ำมันเลยตัดสินใจผันตัวทำงานแสดงเล็กๆน้อยๆและแพร่ลงบนโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ซึ่งช่วยให้เขามีผู้ติดตามและทำเงินได้พอสมควร หลังจากโดนปิดเพจจิฟนะครับลุกขึ้นสวมวิญญาณพระเอกหนังบูฟ้องศาลเพื่อเอาผิด Facebook เมื่อ 2 ปีก่อนเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาศาลเมืองรีโอ เดจาเนโรนะครับก็ตัดสินให้เขาเป็นฝ่ายชนะคดีและสั่งให้ Facebook ต้องดำเนินการปลดล็อกบัญชีของจีฟภายใน 5 วัน รวมทั้งจ่ายเงินเยียวยาอีกจำนวน 5,000 นะครับเรอัลหรือประมาณ 33,000 บาท ซึ่งหากไม่ทำตามจะต้องเสียค่าปรับเพิ่มอีก 200 เรอัลหรือราว 1,300 บาทต่อวัน จีฟนะครับออกมาเล่าถึงการต่อสู้ทางกฎหมายครั้งนี้ว่านับเป็นปีที่ 2 ที่ยากลำบากทันทีที่ถูกจับได้ว่าคนหน้าเหมือน Facebook ก็ถูกปิดเพจผมเลยในเวลาไม่ถึง 3 เดือน แต่พวกที่สร้างบัญชีปลอมเป็นผมและเรียกเงินจากแฟนคลับด้วย ยังกลับนะฮะเปิดเพจอยู่ได้หน้าตาเฉย นะครับในขณะที่เคียฟนะฮะก็เงิบเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าผู้นำสวิตเมินข้อเสนอยึดทรัพย์รัสเซียนะครับส่งไปฟื้นฟูยูเครนหลังสงคราม รัฐบาลของสวิตเซอร์แลนด์มีท่าทีนะครับเมินเฉยต่อข้อเรียกร้องของนายกรัฐมนตรีนะครับยูเครนที่เสนอให้ชาติตะวันตกนำทรัพย์สินของรัฐบาล และมหาเศรษฐีของรัสเซียที่อายัดไว้ส่งไปเป็นทุนฟื้นฟูยูเครนหลังสงครามนะครับนายกรัฐมนตรีเดนิส ชไมเกนแห่งยูเครนแถลงในเวทีที่ประชุมนานาชาติว่าการฟื้นฟูยูเครนซึ่งจัดขึ้นที่เมืองลูกาโนนะครับของสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ 4 ถึง 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา ว่าเวลานี้สหภาพยุโรปหรือ EU และอังกฤษได้อายัดทรัพย์สินของรัฐบาลและพลเมืองของรัสเซียเอาไว้ราว 3 ถึง 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเงินเหล่านี้ควรจะถูกนำเป็นทุนซ่อมแซมโรงเรียนโรงพยาบาลและบ้านเรือนของชาวยูเครนที่เสียหายจากเหตุรุกรานของมอสโก เขาบอกว่าเราเสนอให้จัดทำสูตร ในการออกกฎหมายระดับชาติและระดับนานาชาติเพื่อเปิดทางให้มีการยึดทรัพย์ ที่ถูกอายัดไว้ในกรณีประเทศใดประเทศหนึ่งรุกรานประเทศอื่นโดยปราศจากการยั่วยุ นายกรัฐมนตรีของยูเครนบอกอย่างนั้นฮะซึ่งก็ถูกปฏิเสธ ในขณะที่สถานการณ์การสู้รบในยูเครนปรากฏว่าเมืองลีซีซานสแตกพิสูจน์ว่ามันสำคัญที่กำลังคน ซึ่งมีคุณภาพไม่ใช่เรื่องของอาวุธนะสื่อมวลชนได้รายงานถึงสถานการณ์บอกว่าหลังจากเมืองลีซีซานแตกประเด็นที่ต้องมีการพิจารณาคือเรื่องของ กำลังคนที่มีคุณภาพไม่ใช่ระบบอาวุธและสิ่งต่างๆที่ดูเลวร้ายมากสำหรับยูเครน กระทรวงกลาโหมของรัสเซียประกาศว่ากองกำลังรัสเซีย และ บ้านของประชาชนนะแห่งสาธารณรัฐรูฮันส์นะครับได้เข้าควบคุมสถานการณ์ อย่างสมบูรณ์เหนือเมืองลีซีซานนะครับและเป็นชุมชนใกล้เคียงกันจำนวนหนึ่งนะครับแห่งที่ใหญ่ที่สุดใน โนโวรูเรสนะครับซึ่งเป็นจุดที่อยู่ห่างจากทางตะวันออกเฉียงเหนือของลีซีซานและมาริเลียซานซีวีนะครับทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับจนถึงขณะนี้คงทำให้เห็นชัดเจนว่าสงครามในยูเครนตอนนี้รัสเซียยังคงรุกคืบอย่างต่อเนื่อง <coughs> ความพยายามของประธานาธิบดี ยูเครนโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้จนถึงขณะนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับที่จะเอาเงินที่อายัดทรัพย์ของมหาเศรษฐีและของรัฐบาลรัสเซียนะครับไปทำการบูรณะประเทศของตัวเองซึ่งก็ไม่มีใครเอาด้วย นะครับในขณะที่ อังกฤษให้การสนับสนุนนะครับยูเครนทำสงครามและยุยูเครนทำสงครามอย่างต่อเนื่องปรากฏว่าล่าสุดบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีซึ่งเพิ่งโทรศัพท์ไปคุยกับประธานาธิบดีของยูเครนโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ปรากฏว่าต้องประกาศลาออกจากตำแหน่ง ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์จนถึงขณะนี้ปรากฏว่ารัสเซียเจอแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นชาวเยอรมนีนะครับตอนนี้ก็ได้รับผลความเจ็บปวดหลังจากที่ บริษัทส่งท่อก๊าซนะครับของรัสเซียปฏิเสธที่จะส่งท่อก๊าซไปยังเยอรมนีนะครับเป็นเวลา 30 วันซึ่งคราวนี้ยุโรปหนักแน่ๆเพราะว่าเริ่มปิดการดำเนินการเป็นเวลา 30 วันแล้วนั่นหมายความว่าอากาศที่กำลังหนาวขึ้นในฝั่งสหภาพยุโรปตอนนี้นะครับบางจุดต้องใช้วิธีการผลัดกันอาบน้ำนะครับแล้วก็มีการแถลงมาอย่างเป็นทางการนะครับในฝั่งของสหรัฐอเมริกายังคงมีอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะครับสูงสุดในรอบ 40 ปีราคาน้ำมันในสหรัฐอเมริกาก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกันอังกฤษก็ไม่แพ้กันนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆในการเดินนโยบายผิดนะครับของอังกฤษจนเป็นที่มาของบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีต้องประกาศลาออกอย่างเป็นทางการนะครับน่าจับตามองนะครับตอนนี้อังกฤษซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญนะครับที่สนับสนุนให้มีการทำสงครามในยูเครนตอนนี้นายกอยู่ไม่รอดต้องรักษาการไปจนถึงเดือนตุลาคมต้องมาดูว่าสหรัฐอเมริกา นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนคะแนนนิยมกำลังตกลงอย่างต่อเนื่องนะครับว่าจะอยู่รอดและจะลาออกเหมือนกับอังกฤษหรือไม่นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอ เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา